คุณกำลังประสบปัญหาการผ่านค่ำคืนที่ 2 ของ Residence Massacre อยู่ใช่หรือไม่ วันนี้นะครับผมมีไอเทมสุดจ้าบสำหรับสายโซโล่นั่นก็คือเลเซอร์นั่นเองนะครับผมเจ้าสิ่งนี้นะครับจะส่งเสียงเตือนบอกเรานะครับเวลามีใครเดินผ่าน และเจ้าสิ่งนี้นะครับทำให้ผมผ่านค่ำคืน Bloodmoon มาได้อีกด้วย ต้องขอขอบคุณเทคนิคดีๆจากช่อง Sticks ด้วยนะครับ หาก Bloodmoon ยังผ่านนะครับระดับธรรมดาก็คงจะผ่านได้ง่ายๆนะครับ แล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย เริ่มเกมมานะครับให้เราตอกบัตรเข้างานนะครับ เก็บโคล่าและก็ยานะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปซื้อเลเซอร์ 2 ชิ้น ซึ่งการหาเงินเนี่ยก็คือให้เราไปทำภารกิจลดแรงดันน้ำนะครับ1ครั้ง เราก็จะได้มา 10 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณโชคดีนะครับ คุณอาจโดนปีศาจบิดของเหมือนผมแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ ถ้าหากคุณโดนบิดเนี่ย คุณก็จะได้รับเหรียญตาด้วยนะ และก็ได้รับหมวกด้วย แต่เราก็ต้องไปหาเงินเพิ่มอยู่ดีนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะครับ คุณต้องนำเลเซอร์ไปวางไว้2จุดนะครับ ตามนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราไล่เปิดประตูทุกบานนะครับ ยกเว้นประตูเข้าห้องพลังงานนะ จะปิดหรือว่าเปิดก็ได้นะครับ จากนั้นให้เรากด skip ไปตอนกลางคืนได้เลยนะครับ ให้เรานะครับมายืนรอปีศาจให้มันเข้ามานะครับ โดยถ้าหากมันมาฝั่งซ้ายเนี่ย เลเซอร์ก็จะขึ้นสัญลักษณ์บอกเรานะครับ ให้คุณวิ่งหนีผีไปตามทางนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าหากมันมาฝั่งขวานะครับ เราก็จะพบสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ และก็ให้คุณวิ่งตามผมแบบนี้ได้เลยนะครับ ในขณะที่คุณวิ่งหนีนะครับ ถ้าคุณได้ยินเสียงเลเซอร์ตามหลังมานะครับ หรือว่าเสียงเปิดประตูนะครับ ให้เราเนี่ยกดวิ่งไปได้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งไปที่ประตูถัดไป เพื่อปิดประตูต่อได้เลยนะครับ อย่าลืมปิดประตูด้วยนะครับ เพื่อถ่วงเวลาไม่ให้ผีตามเราเจอนะครับ เราจะวิ่งจนกว่าไฟมันจะเลิกกระพริบนะครับ
Okay.
ถ้าหากไฟหยุดกระพริบเนี่ยแสดงว่ามันไปแล้วจากนั้นให้เรามารอมันที่เดิมนะครับ สำหรับเจ้าผีตัวใหม่นะครับหรือว่าปีศาจหลุมดำนะครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวมันต่อไปแล้วนะครับเพียงแค่เราไม่มองที่หลุมหรือว่าจ้องหน้ามันเราก็รอดได้แบบง่ายๆสบายๆแล้ว พยายามวิ่งก่อนที่ผีจะเห็นเรานะครับถ้าหากผีเห็นเราแบบนี้เรามีโอกาสที่จะตายสูงมากนะครับเพราะว่าผีมันวิ่งไวสุดๆเลยกดโคล่านะครับและพยายามสลัดมันให้หลุดให้ได้นะครับผม และเรานะครับจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ6 โมงเช้านะครับผมและถ้าหากใครอยากรู้นะครับว่า gameplay ที่ผมเล่นเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ และแล้วนะครับเราก็ผ่านค่ำคืน Bloodmoon ไปได้ด้วยดีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครติดตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย